It's close to midnight, and something new was breaking in the door. You know it till night. Your body close your eye inside out. Can I, then I, can I?
ถึงแล้วครับ ถึงแล้วครับ ผู้โดยสารหาย ถึงแล้วพี่
ไกลเหลือเกินอะไกลถึงบ้านน่ะง่วงเลย
เร็วเอาตังค์มาเร็ว
จะรีบไปไหนเนาะ
บ้านเนี้ยผีดุ
เท่าไหร
ปิดมาแล้ว
เฮ้ยเขาเปิดไม้แรงหมาหอน
มาแล้ว
ใจเย็น เอาทอนมาด้วยทอนมา เท่าไหรเนี่ย
มาแล้วไม่ทอแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ทอนตังทอนตังทอนแล้ว นี่บ้านเราแท้ๆตั้งแต่เจ้าคุณปู่ตายไปเขาบอกว่าผีดุบ้านเราแท้ๆผีดุได้ไงอ่ะผีมีที่ไหน ถ้าทางผีจะดุเราต้องหาที่แอบก่อนดีกว่าแอบผีก่อน อะไร อะไรแวบๆหรือเราตาฝาด ไม่มีอะไรเนี่ย ทำไมถึงหูรีบ
หูมีธุระ พี่เท่งแถวนี้ผีดุเนี่ย
ผีบ้าผีบออะไรจะมีหรอ
พี่มีของขลังไหม
อ้าว จำไว้
เนี่ย
ถ้าเองเจอผีปั๊บ
อ่
ไม่ว่าจะปรากฏข้างหน้าหรือจะไงก็ช่างถ้าเจอผีปั๊บนะ
ฮะ
ขว้างทิ้ง
อ้าว
ขว้างทิ้ง
ไปคว้างทำไมเรา
วิ่งหนี
พี่เท่งอันเนี้ยไม่ใช่ของขลังผีหลอกเอาเก็บไว้ เอาของขลังดีกว่าเตรียมมา
แม้มีแล้วก็มาขออีก
ของขลังของขลัง อย่าเอาออกนะ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมันไม่ขัง
เฮ้ย
เราจะไปในบ้านใช่ไหม
เข้าไปในบ้านเลย
ผีมันโดนในนั้นผีชุม
เข้ามาเข้ามา เข้ามา เข้ามา
ไม่มีแน่นะ
ไม่มีแล้วผีเผลอไม่มีหรอกเข้ามาเข้ามา
เห็นบ้านมันไหวไหวไหว
อ๋อ
ไม่มีแน่นะ
ไม่มี ปิดประตูค้นหาสมบัติเขา
โอ้ยตัวเองตัวเอง สงสัยคงเป็นบ้านหลังนี้แหละมั้ง <coughs> ปูอะไรเอ่ยมีสองขา ปูเสือนั่งคนเดียว ทีหลังอ่ะออกมาเนี่ยไม่ต้องตะโกนก็ได้ นี่
อาจารย์ที่ติดผมโทรติดต่อใช่ไหมครับ
นี่คุณสุวิทย์ป่ะ
ครับผมอาจารย์คงใช่ไหม
ชื่อเครื่อง อาจารย์คงไม่อยู่แล้วหลังไหนล่ะที่จะให้อาจารย์เครื่องปราบผีอ่ะ
หลังนี้แหละเมื่อกี้น้องชายเข้าไปอ่ะ หายไปแล้วไม่รู้ไปไหนอาจารย์ตั้งบารมีพิธีเหอะ
ไปเอาสายสิญจน์มาไปตั้งเป็นสี่เหลี่ยม
อ้าว
อ้าว
ไปไหนอ่ะน่ะ
เอาเครื่องเส้น
โอ้นี่เขาเรียกว่าเป็นต้องมีเครื่องทรงเครื่องเส้นอาจารย์นี่ข้ามได้ไหมเนี่ย
ข้ามไม่ได้
ข้ามแล้วเสื่อม
ใช่ สเปเหตุพิธีปานะมันสมปะ เฮ้ยจะเป็นปานะผู้ใดไปใส่มาใส่ผู้ถือ ไม่ยังคือพวกกระปังครับซองกับจะเจอผู้ที่ สงสัย
เฮ้ย คุยกับใครเนี่ย
คาถา
คาถาบ้าแล้วห้วยเอียงว่ะมาซาหลาย
มึง อยากตายเหรอ นั่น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  นั่น เห็นไหมมาเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เอาไว้เส้น เจ้าที่เจ้าทาง ผีทั้งหลาย ผีทั้งหลาย อยู่ไหน ให้เจ้าต้องไปปรากฏตัวในอุณโมสุข
เฮ้ยผีบ้าเซ่อเหลือเกิน
น้ำเข็น
ออกมาให้น่ากลัวเลย นี่แล้วผีออกมาชนข้างฝาเอาไหม
เอาไว้ให้มันน่ากลัวดิ ผีมา ผีอะ เมื่อไม่ทำให้เขาน่ากลัวเลยมานี่เล่นให้ดู เราเป็นอาจารย์เนี่ยเราเป็นอาจารย์เนี่ย
ข้าวคน
เห็นแน่ จะเล่นให้เขาดูจะเล่นให้เขาดู อ้าว
มาผีมา
อ้าว เห็นไป หันหน้าไปทางนู้น ไอ้เรื่องโง่เนี่ยต้องบอก ไป
เอาใหม่เอาใหม่
อาจารย์ผีมาแล้วอาจารย์ฮะเจอต้องเจอข้าวสารสมัยฉันแหลกสมัครกับโทสมัครการ ฮะเจอข้าวสารยังไม่พอนี่ต้องเจอน้ำมนต์จะไปไป
ข้าไม่ไป
ไปไป ผีนางผีร้าย
เอาละเอาละ
ไป
เอ้ยเอ้ยเอามึงปราบเองแล้วกันปราบเองแล้วกัน
อ้าว ทำไมเล่า
เรียกมาทำไมนี่เรียกมาทำไมเนี่ย ฮะ
เขาปราบผีดิ
เอ็งต้องเจอข้าวสารของข้า เฮ้ย เป็นไงเป็นไงเป็นไงข้าวสาร
เอาข้าวสารมาสาดข้าเหรอ จะมาเจอนี่ เจ้าจะเจอข้าวหลามเจ็บ
เอา อาจารย์ เอาใช้ข้าวสารใช้ข้าวหลามฮะ
น้ำมนต์ปลุกเสก
น้ำมนต์ปลุกเสก นี่ฮะ
อย่า
ไปไหมมีผีร้าย
กลัวแล้ว
ฮะ
เจ้าเจอนี่ น้ำแข็งเสกโอ้ยเพียง
เอา
ไปเอาหม้อมาไปเอาหม้อเจ็ดป่าช้ามา
ฮะ คราวนี้เอ็งตายแน่
มองอะไรอ่ะอย่านะ
อันนี้ของจริง ข้างในเนี่ยมีดวงวิญญาณใช่ไหมอาจารย์
ปลากิมไข่เต่า
จะเอามาทำไมเรา
เอาลงมา เฮ้ย
เขาบอกว่าผีต้องลงหม้อได้ไง
แสดงว่ามันไม่ใช่ผีเฮ้ยนี่มันคน
จะมาหลอกข้าเหรอนะดึงหน้ากากเลย
นั่นไง ข้าบอกแล้วว่ามันต้องเป็นคนแน่นอน
น้องหญิงคนเล็กของพี่ ทำไมต้องแกล้งเป็นผีด้วยอ๋อเพื่อจะให้พี่ๆน้องๆกลัวกันและหนีออกจากบ้านเพื่อจะขายบ้านหลังนี้เอาเองใช่ไหมสมบัติฮะทรัพย์สมบัตินี่เราต้องแบ่งกัน เพื่อให้มัน
ฉันแต่งให้ไม่ได้ เนี่ยเมื่อคุณปู่มอบไปกับฉัน พี่รู้ความลับฉันแล้วฉันก็จำเป็นต้องฆ่าพี่ต้องพบกับมือปืน100 ศพ
เฮ้ย
น้องจ๋าจ๋าจ๋า
มีอะไรหรือพี่ใหญ่
นี่คือพี่ชายของข้ารู้ความลับของข้าแล้วปิดปากมันสิ
เตรียมตัวตายได้แล้วไอ้น้องเล็ก
ทางที่ดีที่ไม่อยากตายเอากุญแจมาให้ฉัน
กุญแจอะไร
กุญแจที่ไขสมบัติ
ฉันไม่รู้
พี่เก็บไว้ไหน
ฉันไม่รู้
เก็บไว้ไหน
ขนาดมือเรายังโดนเลย
ปากยังแข็งอีกเหรอ
ฉันไม่รู้เลยวะ
ยังไม่ยอมแล้วว่าหยุดหยุด
นี่ เรื่องที่แขนข้าหัก แน่จริง ตีข้าหนึ่งเสีย
ติด
ตีให้หมด
ถ้าแน่จริงอะตีขาข้าสิ
ทำไมเองรู้ล่ะปล่อยทำไมเอาเลยตีข้าแล้ว
อย่า ใช่ไหม
อีกข้าเลย ตีหน้านะตีหน้า
ตีหน้าปากยังแข็ง
กุญแจ
กุญแจอยู่ไหน
กุญแจ
กุญแจอยู่ไหน
กุญแจ อยู่กับไอ้นี่
กุญแจอยู่ไหน
ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องมา โอ้ หักเลยหักแล้ว
เดี๋ยวโฉมเลยหักแล้ว
โอ้ยเสีย
โอ้ยยุบเลย
มันยุบก่อนตีแล้ว
ไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่อง
นี่กุญแจมันฝากไว้นานแล้ว
ดีมาก ฉันก็จะไปไขสมบัติเพราะคุณปู่นะมอบไว้ให้ฉัน
เจ้าคุณปู่ตายไปนานแล้ว
เฮ้ย เอ็งจะแบ่งกัน3 คนได้ไง ในเมื่อข้าเป็นพี่ใหญ่ของพวกเอ็ง
เฮ้ย
นี่พี่ยังไม่ตายเหรอเนี่ย
พินัยกรรมที่คุณปู่ทำเอาไว้อยู่กับใคร
พินัยกรรมไม่มีหรอกแต่คุณปู่ยังมีชีวิตอยู่
เฮ้ย ปู่อยู่ไหน
คุณปู่ คุณปู่
ปู่จ๋า
คุณผู้ชมครับ เจ้าคุณปู่มาแล้วครับ โอ้โห หน้าตาเหมือนคุณหม่ำเปียบราวกับซีรอกย่อมา และนะคุณหม่ำขำกลิ้งครับงานนี้
เจ้าคุณปู่
นั่น
ต่อหน้าเจ้าคุณปู่แกยังไม่มาทำความเคารพคุณปู่อีกแล้ว
เชื่อไม่ทิ้งแถวจริงๆครับมาถึงก็วาดลวดลายกันเลย
เจ้าคุณปู่เอาละ
ไล่มันออกจากตระกูลไปสิ
ปู่
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณปู่จะแบ่งสมบัติให้ลูกหลานอย่างไร
คานมาหาเจ้าคุณปู่ พูดตรงนี้ กราบเจ้าคุณปู่ซะที่แกล่วงล้ำ มือลูบหัวลูก
เจริญเถอะไอ้หลานเอ้ย
นั่นดูลีลาเขาซะก่อน
เจ้าคุณปู่รู้ไหมว่าสมบัตินี่นะไอ้หลานคนโตละมันจะแย่งไปอ่ะมันทำถูกเปล่าเจ้าคุณปู่
เป็นธรรมชาติ
เป็น
โอ้โหมุกเด็ดจริงๆครับ คุณหม่ำถึงกับอึ้ง
บ้านหลังเนี้ย เจ้าคุณปู่จะยกให้กับใคร
ให้กับฉันคุณปู่
ลุงเท่ง
ให้กับฉันแล้วเจ้าคุณปู่
โอ้
ขอบคุณมากเอ้า
นั่น
แล้วก็
ยกสมบัติให้คุณเท่งไปแล้วครับ
เมียมันล่ะ ให้น้องให้น้องโอ้โห
แถมยกภรรยาคุณหม่ำให้คุณโหน่งอีกเอาเข้าไป
แล้วนี่เจ้าคุณปู่มีอะไรจะให้เขาไหมฮะ
ไม่มีทิ้งไปเลย
เอาทิ้งไปเลยเอาเจ้าคุณปู่ดึงทิ้งไปเลย
ออกจากบ้านเข้าไป
ทิ้งไม่ทิ้งเปล่าครับไล่ส่งไปเลย โยนเข้าไป
มีอะไรอีกอะทิ้งไปให้หมด
ที่เห็นโยนอยู่เนี่ยเป็นชุดเก่งคุณหม่ำทั้งนั้นนะครับ
เอาเจ้าคุณปู่เอา
เราแอบไปเอามาแล้วดูลีลาของน้องมิก
ออกจากบ้านข้าไปเดี๋ยวนี้
นี่ว่าแล้วก็สั่งแล้วโยนเลยแต่เรื่องยังไม่จบเท่านี้ที่เด็ดนั้นอยู่ตอนท้ายจับตาดูให้ดี
กางเกงรักด้วย วันนี้เอาไว้ใส่ตีกอล์ฟ
อ๋อ
อันนี้
สมบัติอีกชิ้นหนึ่งไม้กอล์ฟ ไม้กอล์ฟอยู่ไหนจ้าคุณปู่ ฮะ
ไม่รู้
เอาคุณปู่ไปซ่อนไว้ไหนอะ
ไม่รู้ เอามาให้มันเอาออกไปเลยอยู่ไหน
มาแล้ว เอามาแล้ว
ออกมา
ไหน โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย อย่าทำล่วงนะไอ้แคน ชุดนี้แสนบาทนะเว้ย
เฮ้ย ไม่มีคุณค่ากับบ้านนี้แล้วอ่ะ
เฮ้ย
หักเป็นหักเอาลงมาเลย
เฮ้ย อยากตายเลยไอ้แคน อยากตายเนี่ย
ปรบมือให้ด้วยครับ คนที่ใจหายแล้วไม่ใช่อะไร นึกว่าหล่นจริงแล้วเนี่ยวันนี้ออกมาบ่อยนี่น้องมิกน้องมิกนี่มาแล้วปรบให้ด้วยปรบให้ด้วยเอาละครับคุณชริน